สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียค่ะ พบกันเช่นเคยกับสถานีอินเดียนะคะ ที่นี่รัฐอานธรประเทศอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ ได้เวลาไปตลาดกันอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้ช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ไปทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ1วันนะ เดี๋ยววันนี้ตามนี้ไปดูกันดีกว่านะคะว่าในตลาดมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามนี้ไปเลยค่ะ Flower.
Big size.
How much is?
Small size, this one small size, big size.
Oh, this size okay. This size okay. 250.
పోనీ బేరం ఇదిగోండి, ఇది 350 పడుతుంది, చూసుకోండి.
เออสวยสวยสวยโอเค
1200.
Rate ఎక్కువ. White white.
Ice ice ice.
Water అనుకుంటే water నేను ఏం చేయడం ఆడుకున్నా నేను గెలుపు లేకపోతే
KG madam.
12 kg.
12 kg.
ตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นเมื่อคืนนะคะ ที่ฝนตกนะ วันนี้ตลาดเฉอะแฉะมากเลย แล้วก็ยังมีเมฆฝนครึ้มๆอยู่นะคะ ตลาดมาวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปดูสถานีต่อไปดีกว่านะคะ ว่านี่จะพาไปที่ไหนนะ ตามนี้ไปเลยค่ะ นี่โอเคนะ One piece how much ดิ
ఇది
Piece how much?
60 rupees ma'am.
โอ้ 60 rupee
50 rupees two number
100
100 rupees.
100.
Set how much อะ How much set อะ
This one 100.
100 อ๋อเออเออ
Two sets.
โอเค
అదే మొత్తం total 200.
200.
200.
ออกมาจากตลาดปลานะคะ ก็แวะซื้อไปเรื่อยนะ เห็นอะไรน่าซื้อก็แวะซื้อไปเรื่อยนะ ตลาดผักไม่ได้แวะนะคะ วันนี้ เลยมาแล้วตลาดผัก
ఎక్కువ తీసుకుంటాను.
KG how much อะ
అలాగే
2 కేజీల 2.
KG ఎంత? కేజీ 150.
కాదు, కేజీ 50.
50.
ఎంత వస్తాయి చూడు, కేజీ 50 అయితే.
కేజీ 50 చొప్పున అయితే 125 రూపాయలు అవుతుంది.
నూట
110 రూపాయలు అవుతుంది అలా.
How much KG?
50 rupees.
50 rupee. 40 cannot อ่ะ
నూట
40 not 60 rupees asking 50 rupees.
అవునా?
<laughs>
అవును బాబాయ్.
Why? What happened?
No.
I need this one. เออ สวยดีเหมือนมะละกอฮอลแลนด์เลยอ่ะ <laughs> Chicken teacher I need this one.
This one good, not good, not good.
โอ้ย ฮะ
బాబాయ్ బరువు అయిపోతాయి కాయలు. ఈ కాయలు
Why not good อ่ะ
బరువు గురించి కాదులే, మన బరువు లెక్క
Not good อ่ะ
బాగానే బాగుంటాయి కాయలు అయితే ఇప్పుడు.
మెత్తగా ఉన్నాయి కదా ఇప్పుడు. అవి తీసే, అవి తీసే 200 ఎంత వచ్చింది? అదే అది దాన్ని అది వేసే అన్న, అది తీసే మొత్తం రెండు తీసే.
ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วทีนี้ แวะระหว่างทางก็แล้วกันนะคะ ชมนู่นชมนี่ไปเรื่อยๆนะ ระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางนะ เจอร้านแบบคล้ายๆกับเครื่องไม้ไผ่ที่เขาทำกับไม้ไผ่จากสานไม้ไผ่สานไม้ไผ่อะไรประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวจะแวะดูนะคะว่าจะมีอะไรให้เราซื้อได้บ้างนะ
This one.
อ๋อ โอเค same pan
Yes.
โอเค โอเค understand. พัดนะคะ พัด อันนี้คือที่พัดไฟเตาถ่านของเขานะ ดูโอ้ยน่ารัก
ఈ పెద్దవి ఉండే same.
Same size อะเนาะ same เนี่ย
This one small.
Small, small.
อันนี้ small size นี่ how much นี่
This one
200
This one give you, ma'am, 200.
เนี่ยอันนี้ 200 เออ
This one.
เออเออเออ
This is ma'am, 200 give you.
ซุ้มไก่นะ ซุ้มไก่200อันนี้เป็นเสื่ออะไรเนี่ย
Okay. Ma'am.
เป็นเสื่อฮะ บาสเกตอ่ะ
Okay.
No โอเค โอเค this one one number one piece นี่ฮะ 200 right
200.
โอเค
అది చేసుకుంటానులే.
ภูมิปัญญาของเขานะคะ อันนี้ก็ใช้ทำพัดนะ พัดที่เป็นเตาถ่านเตาอะไรแบบเนี้ย พัด ได้ซุ้มไก่ไปหนึ่งอัน ไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงอะไรเลยเนี่ย ดูไม้กวาดสไตล์อินเดียนะคะ จับมัดเอาเฉยๆนะ ไม่ได้ทำแบบว่าไอเป็นให้มันแบนๆเหมือนบ้านเรานะคะ ที่นี่เขาจับมัดเนี่ยแบบเนี้ย
ఎన్ని
ออกจากร้านเครื่องอะไรนะ เครื่องไม้ไผ่เครื่องสานไม้ไผ่มาเจอร้านน้ำส้มคั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำส้มคั้นสไตล์อินเดียแถบนี้ดีกว่านะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ แต่ละร้านนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้นะว่าจะแตกต่างกับคลิปที่พวกเราเห็นทั่วๆไปไหมเนาะดูไม่ทันนะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเขาใส่น้ำแข็งลงไปในโถที่รองรับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้บรรยากาศดีมากเลยแถวนี้พ่อค้าก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะได้เยอะขนาดไหนนะ เขาบอกว่าแก้วหนึ่งนี่30 รูปีนะคะ This glass อ่ะ glass this glass เขาพูดไม่ค่อยถูก <laughs> เราก็มั่วด้วย เขาใส่น้ำหวานนะเมื่อกี้โอ้โหทักไม่ทันเลยว่าอยากกินน้ำส้มสดไงเขาผสมน้ำหวานเข้าไปด้วยนะ โอ้ ได้แล้ว 30 รูปี 30 รูปีอ่ะ 30 รูปีอ๋อ นี่ 30 รูปีนะคะโอ้พลาดไปเมื่อกี้ตักน้ำหวานเข้าไปช้อนหนึ่งเห็นนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อร่อยนะคะ ทักพันเมื่อกี้บอกว่าไม่เอาไม่เอาน้ำหวานนะ ขอแค่น้ำส้มแท้ๆนะคะ เขาก็หยุด <laughs> ทันที <laughs> อร่อย อร่อยมากนะคะ I don't know how.
Remember the same to small and big same same.
โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ Only แบบ small size อะ no มัน water no. Not really this. But not good.
เห็นวิวเห็นธรรมชาติสวยๆแบบนี้ก็ <laughs> ชื่นใจนะ รู้สึกว่าสบายสบายหูสบายตาสบายทุกๆอย่าง <laughs> อันนี้เป็นทางกับโรงงานนะคะ วันนี้ในตลาดของนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ตลาดทางรถไฟเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ นิดๆหน่อยๆในตลาดนะคะ เพราะว่า วันก่อนนี้ก็ไปซื้อผักมาบ้างแล้วนะ วันนี้ก็เอาที่แบบว่าขาดๆนะคะ อันนี้เป็นโรงงานน้ำตาลนะคะ โรงงานน้ำตาลน้ำตาลก้อนนะ น้ำตาลปึก เหมือนบ้านเราอะนะคะ อากาศดีมากเลยแถวนี้ ไป ได้เวลานี้กลับโรงงานแล้วนะคะ ที่ ไปเอา ไข่เป็ดเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ <laughs> จนวันนี้นะ เจ้าของเป็ดเขาก็ยังไม่ได้โทรมาเลยนะคะว่า จะได้ไข่เมื่อไหร่นะอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขาก็แบบมีออเดอร์ สำหรับเจ้าประจำของเขาเยอะนะแล้วก็เราเนี่ยก็คือว่าคล้ายๆลูกค้าขาจรอะไรแบบนี้อาจจะได้หลังๆอะไรเงี้ยลองบางทีก็อาจจะไม่ได้เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ วันนี้นะ ที่แรกตั้งใจว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอแล้วแหละ เพราะว่ามันก็ มีอะไรที่เดิมๆอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็คิดว่าสักนิดสักหน่อยก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าในตลาดปลามันก็ครื้นดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตลาดผักก็ไม่ได้แวะนะ ก็แวะมา ตามข้างทางนะคะ มีอะไรก็ ถ่ายไปอะไรประมาณนี้แหละ ถึงไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายนัก แต่ว่าก็นี่คิดว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยได้เผยแพร่นะได้เผยแพร่ บางสิ่งบางอย่างที่ นอกเหนือจากที่เราเห็นอะไรประมาณนี้แหละนี่คิดว่านะบางสิ่งบางอย่างนี้ก็ยังไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสนะคะ ก็เลยว่าถ่ายเพื่อที่จะเผยแพร่ เนี่ยวัฒนธรรมของอินเดียนี้อยู่ยังไง การขายนู่นขายนี่ในตลาดเป็นยังไงเหมือนบ้านเราไหมก็ประมาณนี้นะคะ ฝากสถานีอินเดียด้วยนะคะผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ